จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง
ทำออกมาได้ดีมาก มันเป็นละครเป็นซีรีส์แต่มาฉายลงภาพยนตร์มันแบบภาพแบบปังแบบดี
โอ้น่ากลัวค่ะ ปกติก็กลัวผีอยู่แล้ว ก็ยิ่งพอมาดูใกล้ๆ มาดูชัดในโรงเนี่ยก็ยิ่งแบบน่ากลัวค่ะ แล้วก็ทำได้สมจริงมากๆค่ะ
Production ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวแหละ เอฟเฟกต์อะไรก็ค่อนข้างสมจริง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ รู้สึกแบบลุ้นไปด้วยกับในแต่ละฉาก
ดูแล้วแบบอยากจะติดตามต่อเลยครับผม
สนุกมากมันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนชอบดูชอบเสพหนังผีอยู่ในนั้นแน่นอน
รู้สึกว่าอยากดูต่อให้จบ <laughs> รอติดตามวันที่ 6 ไม่ไหวมาก อยากดูมาก ใช่สนุกมากแล้วก็ดีมาก เหมือนดูหนังอ่ะ คุณต้องดู
จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเองทั้งนั้น